ข่าวดี คู่รักมาราธอน คุยเรื่องแต่งแล้วหลังคบกันมา ห้า ปี คบหาดูใจกันมาเผลอแป๊บเดียวเข้าปีที่ ห้า แล้วสำหรับคู่ของนักแสดงสาวเสียงดีดาวโอเกะ หรือดาว ณัฐภัสสร สีมะเสถียร และนักร้องหนุ่มแกงส้มธนทัต ชัยอัด บอกเลยว่าความรักของทั้งคู่ตอนนี้ผ่านมา ห้า ปี แต่หวานฉ่ำไม่เปลี่ยนแปลง ล่าสุดนั้นทั้งคู่ออกงานด้วยกัน อัปเดตชีวิตตอนนี้ว่า ไม่ได้กดดันเรื่องถูกถามว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่ แต่กดดันว่าเราจะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานยังไง เพราะเขาชอบรู้ เขาจับผิดผมได้ตลอด แล้วเราก็เป็นคนโป๊ะง่าย เรื่องแต่งงานก็เกิดขึ้นแน่นอน แต่ว่าเมื่อไหร่ต้องรอเซอร์ไพรส์ ยังไม่บอกตอนนี้ เรื่องแต่งคุยกับดาวแล้ว แต่รอให้ทุกคนฟังข่าวดี หนูต้องทำตัวสวยรอทุกวันจริงหรอ ต้องซื้อชุดขาวมาเตรียมไว้เยอะๆ แล้วก็ใส่ทุกวัน ชุดขาวที่ไม่ได้แปลว่าแต่งงาน แต่หมายถึงบวชชี ก็ไปบวชพร้อมกัน